ผิวหนังที่ปกคลุมห่อหุ้มร่างกายทั้งหมดนั้นถึงแม้จะมีความหนาเพียงแค่ไม่กี่มิลลิเมตร แต่ก็จัดว่าเป็นอวัยวะที่มีพื้นที่มากที่สุดของร่างกาย น้ำหนักรวมของผิวหนังในคนทั่วไปจะมีน้ำหนักมากถึง ห้า กิโลกรัม และมีพื้นที่รวมกันกว่า สอง ตารางเมตรค่ะ หน้าที่หลักของผิวหนังคือการเป็นด่านป้องกัน ไม่ให้อวัยวะภายใต้ได้รับอันตรายจากสารเคมี เชื้อโรคและแสงแดดขณะที่เส้นผมและเล็บนั้นช่วยเสริมการปกป้องอวัยวะใต้ผิวหนัง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผิวหนังจะสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ ยกเว้นบางบริเวณ เช่นหนังศีรษะด้านนอกของใบหู ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และตามรอยพับของข้อต่อต่างๆ ซึ่งผิวหนังประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกันนะคะ นั่นคือหนังกำพร้า หนังแท้ และชั้นใต้ผิวหนังค่ะนอกจากจะมีหน้าที่ในการปกป้องร่างกายจากอันตรายภายนอก และขับถ่ายของเสียออกแล้วผิวหนังก็ยังมีหน้าที่ในการรับความรู้สึกอีกด้วย ผิวหนังจะรับรู้ความรู้สึก แล้วส่งข้อมูลไปยังสมองเพื่อให้สมองสั่งการ ให้ร่างกายตอบสนองอีกทีนึง นอกจากนี้ผิวหนังยังสามารถทำหน้าที่ดูดซึมสารบางชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้อีกด้วย เช่น ยาทาบรรเทาอาการแก้ปวด อีกทั้งผิวหนังก็ยังทำหน้าที่รายงานความผิดปกติของร่างกาย โดยจะแสดงออกมาให้เห็นได้ทางผิวหนัง เช่น อาการหน้าแดง ผื่นแดงขึ้น เนื่องจากอาการแพ้ยาหรือการแพ้อาหารค่ะ ระบบผิวหนังนั้นเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มระบบภูมิคุ้มกันที่ได้รับมาแต่กำเนิด ผิวหนังจะทำหน้าที่เป็นเสมือนกับเกราะป้องกันเชื้อโรคที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม แสงอัลตราไวโอเลตและการบาดเจ็บต่างๆ ถ้าหากร่างกายขาดสารอาหาร อาการแรกๆก็มักจะปรากฏให้เห็นบนผิวของเรา แต่ถ้าหากเรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเพียงพอ ก็จะช่วยทำให้ผิวสามารถคงความชุ่มชื้น ช่วยทำให้ผิวของเราสดชื่น และมีชีวิตชีวาได้ สำหรับสารอาหารที่จำเป็นต่อผิวหนัง ได้แก่โปรตีน ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนมากกว่า ยี่สิบ ชนิดที่ใช้ในการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกายของเรา รวมถึงกล้ามเนื้อ กระดูก เส้นผม และผิวหนัง โปรตีนเป็นสารอาหารพื้นฐานที่จำเป็นในการส่งเสริม และรักษาความยืดหยุ่นของผิว ซึ่งร่างกายจะมีการเปลี่ยนโปรตีนเป็นกรดอะมิโนและสารอาหารอื่นๆ เช่น เคราตินและคอลลาเจนที่ช่วยบำรุงผิวค่ะ เคราตินเป็นโปรตีนที่พบในชั้นนอกของผิวหนัง สารอาหารชนิดนี้จะช่วยทำให้เซลล์ผิวหนังแข็งแรง จะคอยปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ในขณะที่คอลลาเจนเป็นสารที่ช่วยทำให้โครงสร้างผิวแข็งแรง ช่วยให้ผิวเรียบเนียนและอ่อนนุ่ม เมื่อเราอายุมากขึ้น ซึ่งส่งผลไปถึงการมีริ้วรอยน้อยลง อีกทั้งริ้วรอยที่เกิดจากการเสื่อมของผิวและริ้วรอยจากความเครียด ก็สามารถที่จะช่วยได้ด้วยอาหารที่กระตุ้นการสร้างเคราติน เช่นโปรตีนจากสัตว์ ถั่ว และถั่วเปลือกแข็ง ส่วนอาหารที่มีคอลลาเจนสูง เช่น น้ำซุปกระดูก ไก่ เนื้อวัว อาหารทะเล ถั่วชิกพี พริกหยวก และวอลนัทค่ะ วิตามินซีถึงแม้ว่าโดยทั่วไปวิตามินซีจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน แต่วิตามินซีก็มีประโยชน์ต่อผิวของเราในหลายๆด้านเช่นกันนะคะ วิตามินชนิดนี้จะช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับอายุ สามารถช่วยคงความเปล่งปลั่งเอาไว้ได้เมื่อเรามีอายุมากขึ้นค่ะวิตามินซีจะมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อสู้กับความเสียหายจากอนุมูลอิสระ ช่วยลดความหมองคล้ำ ทำให้สีผิวสม่ำเสมอ และป้องกันริ้วรอย รวมถึงรอยเหี่ยวย่นที่เกิดจากอายุ สาเหตุที่วิตามินซีมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยบำรุงผิว ก็เนื่องจากวิตามินซีมีบทบาทในการผลิตคอลลาเจน ที่มีส่วนทำให้ผิวของเรามีโครงสร้างที่เต่งตึงนั่นเองและการที่ร่างกายสามารถผลิตคอลลาเจนโดยการได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอ ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้น เนื่องจากเราจะสูญเสียคอลลาเจนตามธรรมชาติเมื่อเวลาผ่านไป อาหารที่มีวิตามินซีสูง เช่นบรอกโคลี กะหล่ำดาว ผลไม้รสเปรี้ยว และมะเขือเทศ กรดไขมันโอเมก้าทรี เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนชนิดหนึ่งที่พบในอาหาร เช่น ปลาแซลมอน วอลนัท และเมล็ดแฟลกซ์กรดไขมันดีชนิดนี้เป็นที่รู้จักมากที่สุดจากคุณสมบัติในการปกป้องหัวใจและสมอง นอกจากนี้ก็มีบทบาทในการบำรุงสุขภาพผิวได้อีกด้วยค่ะ โอเมก้าทรีนั้นจะมีส่วนเชื่อมโยงกับการป้องกันความเสียหายของผิวที่เกิดจากแสงแดด และจะมีคุณสมบัติในการให้ความชุ่มชื้น เป็นประโยชน์ต่อการซ่อมแซมผิว และช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นได้และนอกจากปลาแซลมอนจะมีไขมันโอเมก้าทรีสูงแล้วก็ยังมีอาหารที่มีโอเมก้าทรีสูงอื่นๆอีก เช่นน้ำมันมะกอก เมล็ดเจีย และอะโวคาโดค่ะ วิตามิน อี เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันและจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง วิตามิน อี สามารถช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่เป็นอันตราย และปกป้องเซลล์จากความเสียหายเช่นเดียวกันกับวิตามินซีนะคะวิตามิน อี จะมีบทบาทอย่างมากต่อสุขภาพผิวของเราค่ะ เพราะว่าสามารถช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดความหย่อนคล้อยและริ้วรอย นอกจากนี้ก็ยังเชื่อมโยงไปถึงการป้องกันมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วย นอกจากนี้วิตามิน อี ก็ยังมีคุณสมบัติในการช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความชราของผิวและลดรอยดำรอยแดง รวมถึงลดความหมองคล้ำ และยิ่งไปกว่านั้นจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย เมื่อเราใช้ร่วมกันกับวิตามินซี สำหรับอาหารที่มีวิตามิน อี สูง เช่นแอลมอนด์ ฟักทอง ผักใบเขียว เช่นคะน้า บรอกโคลี และผักโขมค่ะวิตามิน เอ เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการมองเห็น การเจริญเติบโตของเซลล์ การสืบพันธุ์ และภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวถูกทำลาย เบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นประเภทหนึ่งของสารแคโรทีนอยด์ และถือเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสียหายของผิวจากการสัมผัสแสงแดดมากเกินไป เมื่อแคโรทีนอยด์ถูกดูดซึม จะสะสมในชั้นผิวหนังชั้นนอกสุด หรือหนังกำพร้า ซึ่งสารชนิดนี้สามารถป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้โดยตรง อาหารที่มีวิตามิน เอ สูง เช่นกะหล่ำปลี มันเทศ แคนตาลูป และพริกแดงค่ะ ซิลิเนียม โดยปกติแล้วร่างกายของเราต้องการซิลิเนียมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าแร่ธาตุชนิดนี้ก็ยังคงจำเป็นต่อต่อมไทรอยด์ การปกป้อง ดี เอ็น เอ และปกป้องเซลล์ ซิลิเนียมเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะมีบทบาทในการช่วยทำให้ผิวกระชับและยืดหยุ่น นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามิน อี ซึ่งช่วยบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งและมีสุขภาพดี อาหารที่มีซิลิเนียมสูง เช่น ถั่วบราซิล วอลนัท ทูน่า เมล็ดธัญพืช และข้าวกล้องค่ะ นอกจากการกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิวแล้ว เรายังมีเคล็ดลับในการดูแลบำรุงผิวที่ควรใส่ใจมาฝากด้วย ทั้งการทำความสะอาดด้วยการอาบน้ำ ล้างหน้าให้สะอาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆที่แต่งหน้า ต้องเช็ดล้างเครื่องสำอางให้หมด บำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอ ทาครีมบำรุงที่เหมาะกับสภาพผิวทุกเช้าเย็น โดยอย่าลืมใช้ครีมกันแดด รักษาผิวให้มีความชุ่มชื้นอยู่เสมอ ลดความเครียด นอนหลับให้สนิทอย่างเพียงพอ การพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยสร้างกระบวนการฟื้นฟู และซ่อมแซมเซลล์ผิวใหม่ให้ได้ผลดีที่สุด
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ